สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องสาธุหวยเด็ด ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ ท้าวพันศักดิ์ อาจารย์โกยบ้านไร่ แม่น้องแป้ง หลักสิบบนนะคะ ฟันธงดึงสองตัวมาแน่นอน ให้หลักสอง หลักเก้า ท้าวพันศักดิ์นะคะ สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เด่นที่หลักหนึ่ง หลักห้า หลักสิบ รองหลักหก หลักเก้า หลักศูนย์ สี่ห้าหนึ่ง สี่ห้าหก เก้าห้าหนึ่ง ศูนย์ห้าหนึ่ง หกหนึ่งห้า เก้าหกห้า หนึ่งสี่หก เก้าสี่ห้า หนึ่งห้า หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า ห้าหก ห้าสี่ ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าห้า วิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่หลักหนึ่งหลักห้า หกหนึ่งห้า สี่ห้าหนึ่ง วิ่งห้านะคะ ห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าหนึ่ง ห้าหก อาจารย์โกยบ้านไร่นะคะ บนให้หลักห้าหลักเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าเก้า สองศูนย์ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้า สองเจ็ด เก้าสองศูนย์ เก้าห้าศูนย์ ล่างให้หลักสี่หลักแปด สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด สี่เก้า แปดศูนย์ แปดสอง แปดเจ็ด แปดเก้า ซุปเปอร์แมนนะคะ บนให้หลักเก้า หนึ่งเก้า สามเก้า สองสามเก้า ล่างให้หลักหก หกสอง หกห้า หกสอง หกห้า บนวัดดวงนะคะ บายแม่น้องแป้ง สามห้าศูนย์ สามห้าหนึ่ง ห้าสามเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง สามเจ็ด อีกหนึ่งชุดนะคะ ล่างวัดดวง แปดสาม แปดสาม เลขจากปกฉลากนะคะ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีดวงในการเสี่ยงโชค เฮงๆรวยๆค่ะ